สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่นะครับของวันที่ 10 นะครับ 10 เมษายน 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคทำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับลาว VIP จะออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับข้างหลังอาจารย์เป็นสงกรานต์นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยช่วงหน้ากันแล้วกันนะครับวันสงกรานต์นะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ 12 แล้วนะครับ 12 13 นะวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะขอให้มีความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆขึ้นนะครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับประมาณนี้นะครับใครที่มีความคิดดีก็ขอให้ดีตลอดไปนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีกลับบ้านกลับภูมิลำเนาเดิมก็ขอให้มีความสุขนะครับรวมญาตินะครับกินอยู่อย่างสนุกสนานมีความสุขพอเพียงนะครับไม่จำเป็นต้องไปอวดใครนะเรากินแค่นี้เราก็มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ กินสมมติว่ากินเท่านี้ไม่ใช่ว่ากินยาวกินตลอดกินพอดีพองามแล้วก็กินคิดว่าวันกลับ <laughs> วันกลับด้วยนะนึกถึงวันกลับ กลับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรสาหลายๆอย่างนะครับวันกลับนะ อย่าให้ พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนนะไม่ใช่ว่าขากลับสนุกสนานใหญ่เลยขากลับก็ขอเงินพ่อเงินแม่เหมือนเดิมนะครับแล้วกว่าจะถึงสิ้นเดือนอีกก็ตั้งหลายวันขอให้สู้ๆนะครับ เอาข้าวสารเอาอะไรๆไปด้วยเยอะๆเยอะๆนะครับเอา เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ข้าวสาร ไม่ใช่ข้าวสารอาหารแห้งนะหมายถึงอะไร สิ่งที่เราจะ บรรเทาไปว่างั้นเถอะเดินทางไหนๆก็เอารถมาแล้วก็สีข้าวเอาอะไรไปด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอ้า มาให้เลขไม่ใช่มาให้นั้นลืมไป น่าจะ ชมเลยนะครับประมาณนี้เสียเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ4 กับ 5นะครับ56 57 58 59 50นะครับ48 49 40นะครับลาว VIP นะออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ ช่วง VIP tammada ก็จะมาถึงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับครับโอเคนะเกิดทันนะ4 5 6 7 8 9 0เลขเรียงกันไปง่ายๆนะครับประมาณนี้เน้นที่5นะครับ5เด็ดสุดนะสีแดงนะครับมองเห็นไหมเดี๋ยววันหลังจะเปลี่ยนเป็นสีใหม่สีแดงมันมองไม่ชัดก็ได้ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับมีความสุขวันสงกรานต์นะเดินทางทั้งไปทั้งกลับปลอดภัยนะครับ เสียงอะไร ครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะสวัสดีครับ